นี้จิมาแนะนำไอเทมดีๆนะครับ ก็คือ ไวโอ นั่นเอง ตัวนี้นะครับอยากบอกเลยว่าคือทานแล้วเนี่ยขาวสวยชะลอวัยนะครับ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญคือเห็นผลใน เจ็ด วันเลยนะครับ ที่ทานนะครับก็ง่ายมากๆนะครับ วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะครับ ได้ทุกเวลาเลยพกพาสะดวกนะครับ ทานง่ายนะครับ
เทคโนโลยีซับเอลิเซอร์
แค่อมไว้ใต้ลิ้นนะครับ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ เขาก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดใต้ลิ้นนะครับ ลดการสูญเสียสารอาหารที่ถูกทำลายจากกรดในกระเพาะได้ด้วยนะครับ จิแนะนำทานเป็นประจำนะครับ ก็จะเห็นผลและทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แนะนำเลยวันนี้จิไปก่อนครับ บ๊ายบาย